อีกหนึ่งเส้นทางเดินป่าที่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็อยากมาดูความงดงามของน้ำตกรูปหัวใจและเดินเท้าขึ้นไปพิชิตยอดดอยมะม่วงสามหมื่นกับที่นี่ครับเส้นทางเดินป่าสามวันสองคืนน้ำตกเปรโต๊ะลอซูอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก
พี่ชื่ออะไรนะ ปั๊มครับ บัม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 บอสบอสเฮ้ย ถ้าใครติดตามช่องนัตพัฒน์มาตั้งแต่สมัยแบบแรกๆเลยประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วก็จะเคยเห็นว่าผมมาเคยมาที่นี่แล้วก็เคยถ่ายคลิปอัพคลิปไปแล้วแต่คลิปนั้นเป็นคลิปแรกที่ผม voice over เกือบทั้งคลิปเลยเพราะว่า ไมค์มันดับเว้ยมันไม่มีเสียงเออก็เวลาผ่านไปสามปีแล้ว กับการได้กลับมาที่นี่อีกครั้งครับที่น้ำตกรูปหัวใจแล้วก็ดอยมะม่วงสามหมื่นไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปแค่ไหน บรรยากาศยังจะ fresh อยู่เหมือนเดิมไหมเพราะว่าในวันเนี้ยสองพันยี่สิบสามอ่ะน้ำตกเปโตรอซูกับดอยมะม่วงสามหมื่นเนี่ย route นี้ค่อนข้าง popular แล้วค่อนข้าง mass และเดินง่าย มีที่อาบน้ำวิวสวยเออเหมือนอารมณ์แบบเป็นป่าที่ใครๆก็มาได้ละก็ถือโอกาสมากับส่วนหลังบ้านแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งว่า route การเดินป่าเส้นนี้ตอนนี้เป็นยังไง ก็ความที่ไอ้เส้นเนี้ยเปโตรอซูเนี่ยทางเดินเข้าไปสู่จุดตั้งแคมป์อ่ะเป็นโคลนทั้งนั้นเลยทุกคนโคลนโคลนแบบ <laughs> โคลนลึกอ่ะโคลนครึ่งแข้งเออการที่ทุกคนจะใส่รองเท้าแบบรองเท้าแตะรองเท้าเดินป่าแบบคุ้มข้อเงี้ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับเส้นนี้เพราะว่าเวลาจมลงไปอ่ะโคลนมันดูดแล้วเวลาดึงขึ้นมารองเท้าจะหลุดก็เอาง่ายๆอ่ะสตันดอยมันก็ค่อนข้างง่ายต่อการเดินเส้นนี้เพราะว่าเวลาจมโคลนลงไปอ่ะจะหลุดค้างอยู่นะเราดึงขึ้นมาไม่ยากมากแต่ถ้าเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างคู่ใหญ่แล้วมีน้ำหนักอ่ะโคลนมันจะดูดหนักเลยหรือว่าถ้าใครอยากซื้อคู่เดียวจบแบบผมนะเวลาไปทริปที่มีการลุยน้ำอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยที่แบบรู้เลยว่าต้องลุยน้ำเยอะแล้วเปียกอ่ะผมก็จะใส่คู่นี้มาเป็น Merrell รุ่นที่ผมขนานนามมันว่าเป็นสตันดอยฝรั่งเออเพราะว่ามันมีรูหมดเลยทุกคนเวลาน้ำเข้าปุ๊บมันก็ระบายออกได้แล้วก็ ถึงถุงเท้าเปียกก็ช่างมันไม่เป็นไรเออมันเปียกได้มันแห้งไวประมาณนั้นทริปนี้เป็นทริปที่นั่งรถได้ยาวนานที่สุด <laughs> ยาวนานมากจากกรุงเทพอุ้มผางอุ้มผางมาตรงเนี้ยร่วม สิบสองชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวไปชั่งกระเป๋ากันดีกว่าพี่ตากเดอะซีรีส์เราต้องชั่งกระเป๋ากันทุกทริปเดี๋ยวดูกันว่าทริปนี้น้ำหนักเท่าไหร่ไปไปชั่งดีกว่าพี่ตาชั่งว่างแล้วพี่นายฝากถ่ายหน่อย
เอาลองลองลองดูดิเท่าไหร่
มามาอีกทริปหนึ่งลองชั่งดูเท่าไหร่ พี่นายว่าเท่าไหร่
ยี่สิบเหมือนเดิม
ยี่สิบทุกคนบอกยี่สิบ
เออยี่สิบได้ลองลอง
เจ็ดนะหนึ่งสองสาม
สิบ
เท่าไหร่
เจ็ด
สิบเจ็ดเหรอ
โอ้ย girly ว่ะเท่าของเราเลยอ่ะ
เฮ้ย สิบเจ็ดถือว่ามาตรฐาน โอเคไป ของพี่นายบ้างไหมพี่นายลองดูเร็ว
หนักขึ้นเยอะเรื่อยๆสิบหก
เท่าไหร่อ่ะ สิบหก อุ้ย คุณมันพ่อหนุ่มสายแบกแล้วนี่หว่า
เหมือนมึงไอ้เหี้ย
ยินดีต้อนรับเข้าแก๊งครับ
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขายกระเป๋าก่อน
อีพี่นายกระเป๋าหนักขึ้นเรื่อยๆเลยส่วนผมก็มาตรฐานประมาณเดิมสิบเจ็ดโล ก็เดี๋ยวเราเริ่มเดินกันละทางก็น่าจะโคลนๆแล้วฝนมันก็ตกลงมาเรื่อยๆประธานนนท์ครับไปเดินด้วยกันอีกรอบไปครับ
ไปแล้วครับ
เจอกันพะโต๊ะนะครับ
เหนื่อย เจอกันปะโต
พะโต๊ะพะโต๊ะ
ปะโตสิ้นปีครับ
วันวันที่เท่าไหร่ครับ
เก้าถึงสิบเอ็ดธันวาครับ
เก้าถึงสิบเอ็ดธันวาราคาเท่าไหร่พี่นนท์
หกพันเก้าครับ
หกพันเก้าไปครับที่ยังว่างป่ะพี่
ยังว่างครับ
ยังว่างไปครับไปเจอกันฮะ
หลายที่เลย ครับ เดินป่าสองวันล่องแพสองวันสนุกสนุกครับ
โอเคครับ ไปไปเจอกันที่พะโต๊ะ นี่ทางเข้าโคลนแล้วจ้าต้อนรับด้วยโคลนเลย อุ้ยอุ้ยไม่อุ้ย
ต้องเอาไม้เท้ามันไว้
ผมว่าแม่งเหนียวแล้วว่ะตอนเนี้ย ดูดิแต่ละคนอะ
แม่งเปลี่ยนสภาพแล้วรองเท้ากูเป็นมนุษย์เยติแล้วนะ
นี่แหละไฮไลท์ไฮไลท์แรกคือระยะทางเดินแม่งใกล้นะแต่ลำบากชิบหายเลย นี่คือสันทนาการจากสตาฟส่วนหลังบ้าน มันจะชิวกว่านี้มีอีกไหมเนี่ยเดินไปเล่นกีตาร์ให้ฟัง
วันนับคืนราตรีผ่าน ดาวและเดือนเคลื่อนหมุน
เฮ้ยเราผ่านเขาเจ็ดยอดมาแล้วลำธารแค่นี้สบาย อันนี้คือต้องไปทีละคนเหรอ
เอ้ย
เอาครับอาทางนะครับ
เอาแล้วครับ
ทำไมเราไม่เดินผ่านน้ำไปเลยล่ะครับ
มีเซเว่นด้วยว่ะทุกคน เฮ้ยที่นี่โคตรพัฒนาแล้วอะเมื่อก่อนมาเมื่อสามปีที่แล้วยังไม่มีอะไรขายเลยตอนนี้คือมี เหล้าต้มโค้กเป๊ปซี่ โอ้มีทุกอย่างเลยว่ะ ดูดิ มีทุกอย่างเลยอ่ะ
ครับที่นี่คือเซเว่น
นี่มันเซเว่นแล้วนี่หว่า
เซเว่นแล้ว
เจริญขึ้นอ่ะ
นอนนี่เลยไหม
เออ
ลองดักเราจะแบบเฮีย
หลวงตากมีนิดหน่อย
เออ
แต่หลวงตากดีกว่าตรงที่โอนได้
ใช่อันนี้มันไม่มีสัญญาณ
เออที่นี่ไม่มีสัญญาณนี่
พอดีว่าสัญญาณหายค่ะ
อ๋อปกติมีสัญญาณไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีเหรอโอนได้เหรอตรงนี้
อุ่นถ้าสัญญาณมีนี่อุ่นได้ค่ะ
แล้วแล้วมันจะมีตอนไหนอ่ะพอรู้ไหม
พรุ่งนี้เช้าตอนหกโมง
ถ้าเพราะว่าใช้โซลาร์เซลล์ค่ะพอดีฝนตกก็เลย
อ๋อฝนตกก็เลยโซลาร์เซลล์ไม่มีไฟ
ค่ะ
อ๋อ อันอันนี้คือใช้สัญญาณจากบนเขาปะไอ
ค่ะ จัดสระเอใช่ค่ะ
ไอหมื่นหมื่นห้าใช่ไหมเอ ไอ เอส หมื่นห้า อ๋อ
แพงจัง
ไม่ใช่ยอดหมื่นห้าไม่ใช่ราคาหมื่นห้าไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยทุกคนคือตอนนี้เดินมา สองจุดเจ็ดห้า กิโลเมตรนะครับ มีด่านตรวจด้วย คือเมื่อตอนสามปีที่แล้วที่ผมมายังไม่มีด่านตรวจนักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้เลย นี่มีแบบจุดลงทะเบียนอะไรพวกนี้ อ๋อค่าธรรมเนียมคนละเจ็ดสิบบาทต่อคน
ใช่อันนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมที่จะเข้า
อันนี้คือตั๋วอุทยานหรือตั๋วอะไรอ่ะ
ลานกลางเต็นท์ เป็นตั๋วของ
มันตั๋วชุมชนเหรอครับหรือว่า
ตั๋วชุมชนค่ะ
อ๋อตั๋วของชุมชน
ใช่เพราะเหมือนเขาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะที่ชาวบ้านเข้ามา
วิสาหกิจชุมชนเหรอ
เออวิสาหกิจชุมชนไว้จะเป็นเจ้าของเจ้าของใครเนี่ย
อ๋อคือป่านี้ชุมชนดูแลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็จะมีค่าตั๋วเป็นลานกลางเต็นท์แหละที่เราต้องเสียเพิ่มให้เขาใช่ก็เหมือน
อ๋อ อ๋อเจ็ดสิบบาทก็คือข้างในก็จัดการขยะอะไรด้วยปะ รวมอ๋อ
ใช่ เดี๋ยวตอนกลางตอนกลางคืนก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ชุดนี้แหละเดินตรวจให้ความ
อ๋อคือใครหลงอะไรพี่ก็ตามหาเจอใช่ไหม
ดูแล ใช่
ผมลองแกล้งหลงดีกว่า
เดี๋ยวมันจะมีบ้านพักเจ้าหน้าที่ข้างในอีกหลังนึง
อ๋อมีบ้านเจ้าหน้าที่ด้วย
ใช่
อุ้ยมาตอนสามปีแล้วที่ผมมายังไม่มีอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ อ๋อเพิ่งเริ่มปีที่แล้ว
ใช่ปีที่แล้วลูกค้ามาเยอะมากคนเยอะมาก
เป็นป่าแมสไปแล้วอะตรงเนี้ยใครๆก็มาได้แล้ว
แมสเออ เหมือนวันหยุดยาวอ่ะถ้าลานกลางเต็นท์เต็มนะตรงนี้คือลานกลางเต็นท์อีกที่หนึ่งจุดหนึ่งใช่
อืม เหรอ แล้วค่อยเดินเข้าไปเที่ยวครับ
ใช่ตอนเช้าค่อยเดินดันขึ้นไป
คนมาเยอะสุดที่นี่วันหนึ่งเคยเท่าไหร่อ่ะ
พัน
หกร้อยเหรอวันหนึ่งอะ
ใช่
เฮีย
วันหยุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบอ่ะ ปีที่แล้วประมาณเจ็ดร้อยแคมป์ข้างในแคมป์ข้างในก็เกือบห้าร้อยข้างนอกก็สามร้อยประมาณนะ
เจ็ดร้อยคนเหรอ ไม่เดินต่อแถวขบวนขึ้นไปดูนู่นดูนี่เลยเหรอพี่ ว่าหกร้อยคนมีตกเหวกันบ้างอะตอนเดินไปก่อนกูไปก่อน
เฮ้ยใหม่
แล้วจากตรงนี้ถึงจุดกลางเต็นท์ข้างในกี่โลอะ
นี่เขาเขียนป้ายอยู่
อ๋อโอเคมึงก็อ่านสิไอ้บอส มึงไม่อ่านวะสองกิโล จากด่านตรวจเราต้องเดินอีกสองกิโลก็เป็นใช้เวลาราวๆสี่สิบห้านาที ไป เดินกันต่อครับอีกสองกิโลไม่ใช่หนึ่งกิโลนะ เมื่อกี้ป้ายบอกว่าสองกิโลกว่าๆด้วยซ้ำ ไปเดินกันยาวๆครับ เข้าป่ามา สามจุดหก กิโลนะตอนนี้ สามจุดหก กิโลเมตร ทางลาบๆแบบ ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยหมดละ เป็นทางขึ้นเขาชันๆเรื่อยๆ แล้วก็ผ่านป่ากล้วย บรรยากาศน่ามีทากมากแต่ไม่น่ามีหรอก ถึงแคมป์แล้ว เอ้ยไหวอยู่นะไหวอยู่นะถึงแคมป์แล้วอ่ะ เออ เราเดินไป สี่จุดสองหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ เออ ดันความสูงสามร้อยห้าสิบเมตรจากระดับน้ำทะเล แล้วก็เดี๋ยวดูก่อน ใช้เวลาเท่าไหร่วะเหมือนจะไม่ไกลไม่ไม่ไม่ใช้เยอะมากนะ เราเดินไปราวๆชั่วโมงห้าสิบนาทีก็ไม่เร็วนะเป็นการเดินมาแคมป์ที่ไวที่สุด
ไม่ได้คุยเลยอ่ะคือเขายังไม่ถึงเราถึงเร็วหรือเขาลงไปหมดแล้ว
นะครับการเดินป่าครั้งที่สอง
ครั้งที่สามค่ะ
ครั้งสามเหรอ
ใช่
ครั้งแรกที่ไหน
ใครๆก็ต้องเริ่มที่ภูกระดึง
อ่า
ถูกปะ
แล้วครั้งที่สอง อ่ะนึกนึกนึก
เขาหลวงสุโขทัย
โอ้
เขาหลวงสุโขทัย
ย เฮ้ยผ่านเขาหลวงแล้วที่นี่ง่ายแล้ว
ถ้าคุณ ถ้าคุณผ่านสุโขทัยมาได้ที่เนี่ยจิบจิบ
เออ ก็ ก็ไม่รับประกันเพราะว่าเรายังมีมะม่วงสามหมื่นอีก <laughs> เราเรายังมีดอยมะม่วงสามหมื่นอีก
แล้วข้างหน้าเนี่ยเป็นน้ำตกรูปหัวใจที่เรามองเห็นไป
หรอแล้วแคมป์เราอยู่ไหนอะแบงค์
แคมป์เราอยู่หลังป้ายฝั่งขวามือ
เชด
ที่นี่จะมีห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำนี่มองมอง
ห้องน้ำเหรอห้องน้ำเป็นไงห้องน้ำเป็นไง
ห้องน้ำจะอยู่ ห้องน้ำจะเป็นแบบไม้ไผ่หน่อย
อ๋อดียังไม่บอกพี่ก็เดินไปดูดิ
อ่า
ก็กูถามมึงกูอยากได้จากปากมึง
มึงก็เดินไปดูสิ
ก็กูอยากให้มึงพูดไง ลานกางเต็นท์ที่นี่คือเปลี่ยนไปเยอะมากอะทุกคน คือผมจำได้เมื่อตอนที่ผมมาเมื่อประมาณสามปีที่แล้วอะยังไม่มีแบบนิคม <laughs> นิคมผู้ประสบภัยอะไรอย่างนี้เลย เออยังเป็นแบบแคมป์แคมป์ง่อยๆอยู่ เออแต่ตอนนี้คือเหมือนคนมาเยอะอะเนาะเขาก็พยายามทำทุกอย่างให้รับนักท่องเที่ยวให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่มีส้วมซึม มีที่ฉี่ของผู้ชาย มีการต่อน้ำก๊อกไป ทั่วเลย เออเหมือนจะทั่วนะ เออแต่การอาบน้ำยังคงเดิมครับ เราต้องลงไปอาบที่ ลำธารข้างล่าง เออตรงน้ำตกข้างล่าง เออเดี๋ยวเราก็ไปอาบกัน ที่กางเต็นท์ของสวนหลังบ้านก็มีอาณาเขตของตัวเอง วันนี้สรุปแล้วว่าเราไม่ได้เดินไปที่น้ำตกนะ เรายังไม่ได้เดินไปน้ำตกเปโต๊ะลอซู หรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าปิตุโกลนะครับ เรายังไม่ได้เดินไป เออ เราคำนวณเวลาละ ถ้าไปกลับเนี่ยน่าจะหกโมงเดี๋ยวเราไม่ได้ทำอะไร เออ สู้ชิวๆอยู่ที่แคมป์นี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวลงไปอาบน้ำแล้วพรุ่งนี้เราจะขึ้นสู่ดอยมะม่วงสามหมื่นทุกคน เราจะขึ้นไปหมื่นห้าไปยืนเล่นโทรศัพท์สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปดอยมะม่วงสามหมื่นแล้วเราก็จะลงไปสู่น้ำตกรูปหัวใจครับ แล้วเราก็กลับมาที่แคมป์ plan พรุ่งนี้ก็จะประมาณนี้จะเป็นยังไง ก็ ติดตามกันต่อนะ เดี๋ยวชิวๆอยู่ที่แคมป์นี่แหละ แล้วก็ลงไปอาบน้ำกัน เฮ้ย มี สี่จี
เอสือว่าทรู
เอ่อ เอ เอส ครับ
ใช้ได้ใช่ปะ
เอ้ย เจริญว่ะ เนี่ย โคตรเจ๋งเลย สี่จี ยังเท่ นี่คือแคมป์ที่ดีที่สุด เดินใกล้เดินไว มีสัญญาณ สี่จี ให้เล่น ไอ้เหี้ยพี่นาย เฮ้ย พี่ขยี้หัวหน่อยพี่ขยี้หัว ตัดภาพมา
หวัดดี day two ครับทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยตีห้ากว่าแล้วนะตีห้าสี่สิบตีห้าห้าสิบละ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินขึ้นไป ดอยมะม่วงสามหมื่นครับอาจจะเห็นทะเลหมอกหรือเปล่าไม่รู้เพราะตอนนี้ฟังเสียงข้างนอกเนี่ย เหมือนฝนตกลงมาปล่อยๆแล้วเมื่อกี้ชะโงกหน้าออกไปดูอุ้ย หมอกลง เออไม่รู้ว่าข้างบนมันฟุ้งไหมนะถ้าไม่ฟุ้งก็น่าจะเป็นทะเลหมอกแต่ถ้าฟุ้งก็อย่างที่รู้กันครับขาวโพลน จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ออกไปกินข้าวกันตอนนี้
เมนูวันนี้คืออะไรครับ
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยข้าวไก่
เธอมันไม่เห็นหรอกว่าแต่งหรือไม่แต่งตอนนี้ไฟเหลืองอะไรนะ
ข้าวหมูเทริยากิ
เฮ้ยจริงดิ
เป็นเป็นหมูเป็นเนื้อหมู
หรือเรียกอีกอย่างว่าผัดบรอกโคลีใส่หมู
มึงช่วยกูหน่อย
จะเรียกกี้
สันคอนะหมูสันคอเพิ่งฆ่าเมื่อเช้าเนี่ย
ล่ะ
ใช่
ไปไหน ไปนู่นเหรอมะม่วงสามหมื่นเหรอ โอเค ไปนี่คนนำทางเรา ชื่ออะไรวะจอเลโลโลจูเลอะไรสักอย่าง คนนำทางเราชื่ออะไรนะ
ไม่รู้
ถามสิ
จำไม่ได้
เขาไม่พูดด้วย
เขาไม่คุยด้วย
ลูกพี่ ลูกพี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
อ่ะผมตั้งชื่อเลย
เข้าใจผมยัง
จบละ
ตั้งชื่อเลย
เฮ้ยเดินขึ้นมาดิ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไปไป
เยี่ยงเหนื่อย ทำไม
ไปพี่
ทำไม
ไปแคมป์พี่
เหี้ยเหนื่อยใช่ไหมไอ้สัส อย่าหามาเหี้ย
เดี๋ยวพี่เพิ่งเริ่มยังไม่ถึงร้อยเมตรเลยนี่ก็ เริ่มยังไม่ถึงร้อยเมตรนะ ออกจาก แคมป์มาปุ๊บก็เป็น ทางชันเรื่อยๆดูดิ บีซีข้างบนเป็นไงบ้างอากาศดีไหม
ยังชัน
อันนี้คือต้นปง
ต้นโปง
พอเราเจอปุ๊บเราก็ต้องปลง
อ่า
ให้เราลงเลย
ก็คือโดดเลย
<laughs> ไม่ใช่สิขึ้นต่อปลงกับความเหนื่อยไงครับนี่
เออไป
ดูมีสาระขึ้นไหมเดินมา หนึ่งจุดเจ็ดหก กับหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที วู้
ยอดหมื่นสอง
เราชอบหมอกแต่อย่าหนามาก
เฮีย
นะโคตรสวยเลย
ท้อเลยเนี่ย
เฮ้ยเจนมาถึงแล้วเว้ยจะมาขึ้นสามหมื่นเปล่า
ไปดิ
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยคุณพูดแล้วนะผมไม่ไป
เออ ไม่จริงไม่จริงนะเราพัดไป
เราต้องดูข้างหลังบ้างเขาเรียกว่าในบางครั้งเราไม่ต้องโฟกัสแต่อนาคตเราต้องกลับไปมองสิ่งที่เราผ่านมาบ้างนี่ สวยงามแค่ไหน
เก่งมาก แต่ยังไม่ถึง ไปต่อ
เหนื่อยเลย
เฮ้ยยังชิวๆอยู่นะ นี่เราถึง เสาสัญญาณแล้วเว้ยทุกคนตรงนี้เป็นเสาสัญญาณหมื่นห้าป่ะ อันนี้คือจุดยอดเขาเรียกว่าจุดหมื่นห้านะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหมื่นห้าอะไรมาจากไหนความสูงหรือเปล่าหมื่นห้าเมตรเราเขานับเป็นเซนหมื่นห้าเซนอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ย
นี่เสาสัญญาณที่ทำให้เรามีสัญญาณของค่ายสีเขียว ใช้อยู่ตลอดทริปนะฮะ ก็ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ถ้าฟ้าปิดตลอดทั้งวันไฟก็อาจจะหมดได้ก็ไม่มีสัญญาณ
นี่นี่ลูกอันนี้แฟนแฟนเพจมึงใน YouTube
อ่า
เขาเลิกติดตามแล้วตอนนี้
ใช่
ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไรฝากร้านได้
ฝากร้านน้ำเต้าหู้ด้วยนะคะ
ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านน้ำเต้าหู้ค่ะ
ชื่อร้านน้ำเต้าหู้เลยเหรออยู่ที่ไหนนะ
มีเยาวราชซอยแปลงนา มีลาดพร้าวเจ็ดเอ็ดมีบรรทัดทองแล้วก็มีเทอร์มินอลพระรามสาม
อุ้ยหลายสาขานะเนี่ย
พี่หนูหน่อย
โอเคเดินไปก่อนเลยเดี๋ยวไว้ไปกิน
องค์เทอร์เนอร์ท่านหนึ่งชอบพี่น้องตะพอตรงไหนคะ
องค์เทอร์เพเนอร์
หนูชอบพี่เขาถ่ายคลิปเขาตลกดี
เขาตลกดีเป็นคนที่เขาขำๆ
หนูชอบพี่เขาแบบเที่ยวไปแล้วด่าไป
ไป
คือด่าชาวบ้าน
ด่าวิวด่าความชันด่าความเหนื่อยนี่นี่เดี๋ยวพี่ด่าโชว์ไอพี่นาย
ไอ้สัตว์ทำไม
เรารักหมอกแต่อย่าหนามาก
เริ่มหนาวยัง
หนาวแล้ว ไปถ่ายรูป
เฮ้ยแต่มุมนี้ถ่ายรูปสวย
เออแกแบบหันสี่สิบห้าองศาดิ แล้วเอาโทรศัพท์ลงก่อน อ่ะหนึ่งสองสาม
My darling, remedies lost, my darling. Boundaries are crossed, my darling. You're a little too
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ในขณะที่ทุกคนอะโคตรดีโคตรดีนะวิวสวยโคตรดีคนนี้เป็นอะไร
คนไหน
เนี่ยคนเนี้ย ร้องไห้ทำไมอะ กลัวความสูงเหรอ
ปิดตาเดินได้ไหม ไม่ได้
พี่ร้องไห้จริงเลยอ่ะ พี่โกกีแกล้งอะไรเขาอะ
I hear you need my love, but I just ain't here no more. No more, no more love for you.
ถึงแล้ว นี่คืออะไรครับ รอบที่แล้วเจอหิน แต่ว่าพอถึงหินปุ๊บเหมือนเดินไปต่อ เอออันนี้คือหินสามกองเหรอพี่ อ๋อ ก็ถึงนี่หว่า อ้าวแต่รอบที่แล้วในความทรงจำผมว่าผมไม่เห็นอันนี้เท่าไหร่แต่จำได้ว่ามีหินหินนี่แหละ
เดินไปผิดทาง
ไม่รู้แต่เดินต่อไปแถวนู้นอะ นู้นมั้ง เฮ้ยผมบอกว่าเราต้องเตรียมกันสร้างประวัติให้กับยอดมะม่วงสามหมื่นนะฮะ เออใครมีประวัติมั้งครับใครมีประวัติถามลูกหาบแต่ละคนไม่มีประวัติแล้วก็ถ้ามีประวัติก็ไม่เหมือนกันสักคน เออกายคือความหวังของพี่ครับ
เขาเล่ากันมาพี่
อ่ายังไงฮะ
เขาเล่ามาว่าวันนั้นอ่ะเขาขี่ม้ามามาพักจุดเนี้ยแหละแล้วม้ามันง่วงแล้วคนไทยเขามารับไม่ถึงไงเขาเรียกว่าม้าง่วงม้าง่วงเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นมะม่วง
แล้วสามหมื่นมาจากไหน
หนักแล้วตับนี้ ตับนี้ตับนี้ยังไม่เคยเล่น
เอาเหรอ
เขาบอกว่ามันเคยมีต้นมะม่วงอยู่แต่ตอนนี้
มะม่วงตอนนี้เป็นมะม่วงแล้ว
ใช่ใช่ เคยมีมะม่วง
คือจริงๆอ่ะประวัติมันเป็นอย่างนี้เว้ย
อ้าวเฮ้ยตั้งใจฟัง
เออ คือในวันนั้นน่ะ อุ้ยหลายร้อยปีแล้วนะ เออ
อันนี้สั่ง
ไอ้ยี่ทุกคนดูมีความหวังอ่ะ คือวันนั้นเว้ย ยัง
เริ่มเป็นอย่างนี้ว่ะ
เอ้ยยังเฮ้ยให้เล่าก่อนสิ คือวันนั้นเว้ยถ้ามีอีกดอกหนึ่งนี่ <laughs> กูไม่เล่าเลยนะคือวันนั้นอ่ะไอ้ถนนข้างล่างยังเป็นแบบทางป่าอยู่ มีหลวงปู่องค์หนึ่งอ่ะเดินมาเขาชื่อหลวงปู่เยิ้ม เออเขาชื่อหลวงปู่เยิ้มเขาเดินมาลูกศิษย์ลูกหาเดินตามเขาธุดงค์ไงจะไปพม่าเสร็จทีเนี้ยโดนพม่าตีโอ้ตายกันหมดหลวงปู่เยิ้มรอดองค์เดียวโดนธนูปักเข้านี่แต่ไม่เป็นไร เออแล้วหลวงปู่เยิ้มก็หายเข้าป่าไปเลย
แล้วมะม่วง
ก็ไม่เกี่ยวอะไรกูเล่าเรื่องหลวงปู่เยิ้ม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตรงนี้ด้วยพูดเรื่องหลวงปู่เยิ้มข้างล่าง
ไม่เกี่ยวตรงนี้ด้วย
ไม่เกี่ยว
อยากเล่าเฉย
เออ
ไอ้เหี้ยทำไมวะเนี่ย
อ่ะเอาจริงๆไม่มีประวัติไม่มีประวัติเลย พยายามหาข้อมูลเยอะมากแล้วอ่ะแต่ก็ไม่มีประวัติ
ประวัติหินสามกองก็คือเขาทำพันธสัญญาระหว่างสามชนเผ่า ก็คือชนเผ่าไทยพม่ากะเหรี่ยง
อ่า
เพื่อแบ่งเขต เพื่อแบ่งอาณาจักรว่าเขาก็เลยมาร่วมทำพันธสัญญาตรงนี้โดยเอาหินมามากองรวมกันแล้วก็แบ่งเขต
อืม
ฝั่งนู้นก็เป็นพม่า
อ่า
กะเหรี่ยงแล้วก็ไทย
อ่าอันนี้คือจริง
คาดว่า
จริงป่ะพี่จริงใช่ไหมอ๋อหินสามกองประวัติเป็นงี้สามหมู่ อ๋อสามหมู่สามหมู่ปะกะเหรี่ยงสามหมู่สามหมู่สามอ๋อก็กลายเป็นสามหมื่นอ๋อแล้วมีกะเหรี่ยงคนหนึ่งเอามะม่วงก็อ๋อไม่ใช่หมามันหลับหมาหลับม้าง่วงม้าม่วงสามหมู่ม้าม่วงสามหมู่อ๋อม้ามันง่วงเป็นม้าของสามหมู่บ้านอ๋อ และนี่คือประวัติของที่นี่ครับ โอเคนะ
เฮ้ย
ฮะ ยังไงต่อกันดีพวกเราชายฉกรรจ์
เราจะตอนนี้เราจะไปไหนกันดีนะลืม
น้ำตกสิครับรออะไรตอนนี้เราจะไปน้ำตกกัน
น้ำตก
น้ำตกเปโตะลอซูน้ำตกตะโดกุยไม่ใช่คนละที่
ปีโตโก
ปิโตโกแล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งก็คือน้ำตกรูปหัวใจ
เฮ้ย
เออ
ยังไงมันหัวใจยังไง
มันเป็นน้ำตกสองสายมาไหลประกบกันเหมือนรูปหัวใจ
เฮ้ย
เออ
อยากเห็นนะดี
ถ้างั้นเราลงไปดูกันเลยเด็กๆไปกัน
ไปเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดิสนีย์พัดปะเนี่ย ดิสนีย์ช่องเจ็ดตอนเช้าไว้เนี่ยไปทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูน้ำตกรูปหัวใจกันก่อนที่ฝนจะมานะเพราะตอนนี้บ่ายสามแล้วเออเรากำลังจะเดินครบสิบสองชั่วโมงแล้ว เออถ้าสมมุติเราถึงเต็นท์ทุ่มหนึ่งอะสิบสองชั่วโมงเลยโอเคไปเดี๋ยวเราลงน้ำตกรูปหัวใจกัน
รูปรูปหัวใจอย่างงี้เปล่า รูปหัวใจ
อันนี้รูปหัวนมมัน นี่ทางลงก็จะลงเรื่อยๆเว้ยทุกคนแล้วก็ลงพร้อมกับ วิวนี้วิวน้ำตกอยู่ไกลๆลิบๆก็เหมือนกับว่าเป็นกำลังใจเนาะว่าลงเรื่อยๆ save หัวเข่าไว้นะต้องเดินกลับแคมป์อีกชั่วโมงนึง ลงจิกๆจ้า ไหนไหนไหนถึงแล้วเหรอ แล้วทุกคน ถึงแล้วนู่นไง ไปถึงแล้วน้ำตกเปโตลอซูเปโตโกลน้ำตกรูปหัวใจมีสามชื่อ แล้วก็ไอ้ป้ายที่เขาถ่ายถ่ายกันที่แบบลงดราม่าดราม่ากันไม่มีแล้วนะออกหายไปแล้วเออมาเที่ยวได้ก็อย่าดราม่าแล้วกันไม่มีป้ายสีสีละ ดูสะอาดตาเลย เออนี่น้ำตก เห็นไหม เป็นมื้ออาหารที่เวอร์วังที่สุดตั้งแต่เดินป่ามาควรค่าแก่ความเหนื่อยวันนี้ ไอ้หนุ่มกายปลามาจากไหนครับ
ปลาผมไปตกมาข้างบนกำลังกินหอยอยู่เลยได้นี่ กำลังกินหอยเลยขวามานี่หอยจับหอยมาด้วยเหรอติดนี้เลยนี่ได้มาสองตัวนี่สามตัวสามตัว
กายกาย
ไอ้เหี้ย โอเคนี่ก็คืออาหารของวันที่เราหนักหน่วงกับการเดิน คุณแบกปลาขึ้นมาได้ไงวะ
แล้วไปหาน้ำน้ำตกอยู่ตรงนั้น
ไอ้ก็เอากับเขาด้วยนะเลิศมากอยากกินอะไรอย่างนี้ต้องมากับ
ส่วนหลังบ้านค่ะเดี๋ยวตอนเย็นมีข้าวโพดอบเนย
มีเหรอ
ข้าวโพดอบเนยเลยนะ
ข้าวโพดอบเนย
ข้าวโพดอบเนยลอยกว่า
ข้าวโพดอบเนยลอยกว่า
ไปกินข้าวก่อนครับ
ชิมมี่ฝากส่งไว้นะจ๊ะหน่อย
อะไรวะ
ส่งแม่หมดเลยไม่ใช่เดี๋ยวเขาลงไปมาแล้วมาแล้วโอเค
วู้ฮู้